โอเคนี่นายเป็นบ้าหรือไงเนี่ย โอเคฉันจะต้องฆ่าแกจริงๆแล้วแหละ
เอาละแกยังไม่ตายอีกงั้นเหรอ
ฉันยังไงฉันก็ไม่ตายหรอกฉันสู้กับมันอยู่เนี่ยโอ๊ย
โอเคขอให้โชคดีแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะไปกินน้ำแป๊บฉันเจอน้ำด้วยแหละ
นายเป็นอะไรกันแน่ โอเค เตรียมตัวตายได้แล้วแหละ
เออได้ระวังตัวด้วยล่ะไอ้นั่นมันโหด โอ้เดี๋ยวผมช่วยเองครับ
เฮ้ยไม่ต้องช่วยไอ้นี่มันโหด
โอ้ โอ้ผมเจ็บมากเลยครับผมเจ็บมากเลยโอ้ย เดี๋ยวนายก็รู้เองว่าฉันต้องการอะไร โอ้ไม่นะครับโอ้โอ้มันต่อยผมรัวๆเลยครับผมเจ็บมากเลยครับ
โอ้แกเราไปตายซะเถอะ
ดูเหมือนว่าฉันเจอคอมด้วยแหละตอนนี้ฉันกำลังแฮกระบบ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแฮกได้หรือเปล่าเพราะว่าคอมมันก็รุ่นเก่าด้วย
งั้นก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะไอตอนนี้คอฉันหัก
โอเคดูเหมือนว่าตอนนี้ฉันแฮกสำเร็จแล้วดูเหมือนว่าฉันเจอจุดที่พวกนายอยู่แล้ว
โอเคนั่นน่าจะเห็นนะว่าฉันกำลังโจมตีมันอยู่แต่ว่ามันแข็งแกร่งมาก
โอเคใช่ฉันกำลังส่งอะไรไปช่วยแต่ฉันไม่รู้มัน
หยุด มารีบพูด ว่านายโดนฆ่าไปแล้ว เอาละฉันไม่มีเวลามาสนใจเรื่องนั้นโอเคแล้วแกก็เตรียมตัวตายได้แล้วแหละ เตะไปอุ้ยเกือบตาย โอเคหวังว่ามันจะตายแต่มันก็ไม่ตายเหมือนเดิม
เฮ้ยเจ้าก็ถามอะไรหน่อย แกจำฉันได้ไหมเนี่ย ไอไอแดง ฮัลโหลนายได้ยินไหมเนี่ย โอเค ฉันไม่ใช่ไอแดงฉันไม่ใช่เพื่อนของแก และ ฉันเป็นแค่พระเจ้าฮะ ไอแดงโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะโอ้ยโคตรเจ็บเลยอ่ะ โอ้หยุดเลยครับหยุดเดี๋ยวนี้โอ้เฮ้ยนายกำลังจะทำอะไรนะ ไอแดง โอ้ไม่นะครับไฟไหม้กันหมดแล้วไฟไหม้
บ้าเฮ้ยแกมันใครกันแน่เนี่ย เฮ้ยฉันต้องฆ่าแกจะกินแล้วแหละเดี๋ยวก่อนนี่มันดาบไฟที่ฉันเคยใช้นี่หว่า มันกลับมาอีกครั้งนั่น สงสัยฉันต้องฆ่ามันอีกรอบ โอเคนายเตรียมตัวตายได้แล้ว
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยไม่นะฉันจะฉันหลุดออกมาจากร่างนั่นเหรอ
เดี๋ยวก่อนที่นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ทำไมมันเป็นสีเขียวเนี่ย
โอ้เย่แล้วพลังของฉันเริ่มต่ำลง
ไปตายนะ
โอ้ไม่ฉันโดนเผาฉันโดนเผา
โอ้ไม่ฉันไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยโดนเผาไปด้วย ไอ้กระดูกก็โดนเผาฉันก็โดนเผา